余情是一世长安无魂。
ที่ไหนก็ได้
นั่นไงอยากจะลองเสี่ยงโชคดูมะ
ท่านทั้งสองเชิญด้านบนครับเชิญเชิญระวังขั้นบันไดด้วยนะ
มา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 
ระวังด้วยครับ
อยากรวยเข้ามาเลยอยากรวยเข้ามา
เอ่อ ท่านทั้งสองอยากเล่นอะไรล่ะ
มีอะไรให้เล่นบ้าง
มี
อ๋อตอนนี้มีเล่นลิ่วป๋อแต่ว่าต้องลงทุนมากหน่อยคนทั่วไปเล่นไม่ไหวมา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 เชิญด้านนี้เลยครับ
เงินเยอะแยะ ให้หยิบ แต่ต้องอาศัยโชคหน่อย มาเลยมาเลยมาเลย
เชิญเชิญด้านนี้
แหมวันนี้ได้มาทั้งวัน
อ่า
อุ้ยเจ้าแพ้แล้ว
นั่นเขากำลังเล่นอะไรอ่ะ
โอ้
อ๋อคนนั้นละก็เป็นเซียนมือวางอันดับหนึ่งเล่นมาสามปีแล้วไม่เคยแพ้ใครหากนายท่านสนใจข้าจะจัดการให้
โอ้ไม่มีใครสู้ข้าได้ โอ้
ได้เล่นสักตาคงดีนะ
ดีใจดีใจ
ได้เล่นสักตาคงดี ท่านออกเออ ท่านพี่ฝีมือไม่ย่อย
มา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 
งั้นลองสักหน่อยไหม ไม่แน่อาจจะชนะเขาก็ได้
โอ้ ดีมากเลย
ถ้าอยากเห็น
ดี
โอ้โชคดีจริงๆ
ข้าจะลอง
ได้ได้เชิญด้านนี้เลยนายท่านเชิญเชิญ
อ่าโอ้ยเออเฮ้ยเฮ้ย เออนวดดินวดนวดอืมกดตรงนั้นเส้นมันตึงเส้นมันตึงกดอะ
ขอให้ข้าได้ประลองกับเจ้าสักตาหนึ่ง
ขอโทษด้วยข้าเล่นแค่สามตาเท่านั้นนะวันนี้ครบสามตาละไม่เล่นแล้วผิดกฎ ไม่เอาไปให้พ้น
ข้าคิดว่า ข้าชนะเจ้าได้ แต่ว่าฮูหยินของข้าไม่เชื่อ
แน่
ขอให้ท่านกับข้าลองสักตาเถอะ จะให้ลงเท่าไหร่ เจ้าว่ามาได้เลย
เฮ้ย เออ ประคองหน่อยเออ ลุกมือขึ้น
ไหนจะลดน้ำหนัก
มา เฮ้ย อันนี้ถ้าเจ้าอยากเล่นงั้นก็ลองประเดิมสักหน่อยแล้วกัน
ดี ว่ามา จะเล่นยังไง
อืมนี่
ตายแล้ว ข้าลืมพกเงินมา
ฮะเน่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  ไม่มีเงินมาเหรอไม่เป็นไร ข้าพนันด้วยตัวหูหญินของข้าเจ้าก็พนันด้วยหูหญินของเจ้าเป็นไงดีมะฮะว่าไง ชุบ
เห็นเขาสวยกว่าใช่ไหม อืม
เราเปลี่ยนวิธีเล่นกันเถอะ
อ้าวเมื่อกี้เจ้าบอกว่าเจ้าคิดว่าเจ้าชนะข้าได้ไม่ใช่เหรอถ้าเช่นนั้นแค่ลองเดิมพันเมียตัวเองก็ไม่น่าเสียดายจริงมะ <laughs> หืม อ้าวเฮ้ย ป่น ป่นเลยเฮ้ย โอ้ยเฮ้ยเป็นผง เจออีเฉยเข้าตาเฮ้ยเฮ้ย
ขออภัยด้วย
เป็นภูมิแพ้อยู่ด้วย
เมื่อกี้ข้าตื่นเต้นไปหน่อย ก็เลยบีบมันแหลกละเอียด ในโลกนี้ ไม่มีอะไรที่แน่นอน ให้คนรักของตน มาเสี่ยงแบบนี้ ไม่เป็นเด็กปัญญาอ่อนไปหน่อยเหรอ
แหม แรงไปละแรงไปละ
เอาไป เอาดาบไปให้เถ้าแก่ แลกมาให้ได้แสนตำลึง อย่าไม่รีบไปอีก ไปสิ มา
อืม อืมชอบชอบชอบนี่นี่อืมเอาสินี่นะนี่ ชุบ ชุบนี่ ไปไปฮึบ นี่ฮึบเฮ้ย เออ อืม นี่นะ เฮ้ยเฮ้ย นี่นี่เอาสิเอาสิเอาสิปะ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 เฮ้ย
ที่ข้าบอกเจ้าครั้งที่แล้วนะเป็นเขาแล้วไม่เคยแพ้เลย
เฮ้ย อย่า
ลงไปลงไปลงไป
อย่ารบกวนสมาธิ
ไป
ดูดูดูสิดู
อืมอืม อืม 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 ไง กินมาแล้ว อืม ว้า อืม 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 เอาสิ ไปตาไหน เอาสิ
ตาเจ้าเหรอ
ฮะ เฮ้ยจะเฮ้ยจะ ทำไม โอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อทำไมมันมันยึดไปดื้อๆเออ ฮะเฮ้ย อ้าว อืมงี้ก็เจ๊งเลย
วางนี่นะ เจ้าวางนี่
โอ้
ทหารตัวนี้ก็จะหายไป
โอ้ โอ้โหแพ้แล้ว ข้าแพ้แล้ว
เออใช่ใช่
ยังเดินได้อีกตานะ
ไม่ไม่ไม่ต้องเดินแล้วล่ะพอข้าแพ้แล้ว เฮ้ยไม่โดนก็แพ้แล้ว เลิกเลิกยอมแพ้ไปเลยเอาไปเอาไป เฮ้ย เฮ้ยไม่มีใครมาประคองสักคนเลย
ไหนท่านท่านแพ้ได้ยังไงเอาไป
ใส่หัวไป ไปเลยตาย
ไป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 
ไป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 รีบไป
ฮะ ฮะ
<laughs>
นี่ เจ้าไปไหนมา ข้าหาเจ้าไม่เจอหรือว่าพลัดหลงกันซะแล้ว
ดูนี่
เออ ไปซื้อพุทราเชื่อมมาเหรอ เออ จริงสิ เจ้าไม่มีเงิน แล้วซื้อมาได้ยังไงอ่ะ
แต่ท่านมีเงิน ใช่หม่อมฉันเอาเงินที่ท่านเล่นพนันได้ไปซื้อพุทราเชื่อม
โอ้ย เจ้าเนี่ยนะ เงินตั้งเยอะแยะไปซื้อแค่นี้เองเหรอ
รวยแต่แกล้งจนไง
ที่จริงแล้ว เราสองคนอยู่ด้วยกัน เสริมดวงกันจริงๆ
เอานี่ไป
อืม
เสวยซะ
เออ เออ
<laughs>
เออ นี่ เดี๋ยวรอข้าด้วย ข้าจะเล่านิทานให้ฟังเรื่องหนึ่ง นานมาแล้ว มีชายล่าสัตว์คนหนึ่งเกือบจะยิงไปโดนจิ้งจอกแปลงเป็นหญิงสาวคนหนึ่งเข้า และผู้ชายนั้นก็หลงรักนาง พอกลับมา ก็เฝ้าแต่คิดถึงนางพอเขาถึงบ้าน ก็มีเทพองค์หนึ่งพูดกับเขาว่า เขาจำเป็น จะต้องแต่งงานมีภรรยาสักคนเช่นนั้นผู้ชายคนนั้นก็เลยกลับเข้าป่าเพื่อหานางจิ้งจอก แต่คิดไม่ถึงว่า นางจิ้งจอกที่กลับมานั้นเป็นอีกตัว ถึงแม้ว่าชายผู้นั้นจะรู้สึกเสียดาย แต่ว่าเขาพบว่าจิ้งจอกตัวนั้นช่างน่ารักกว่านักแถมยังรักสุดหัวใจ ไม่ตัดพ้อต่อสิ่งที่เกิดขึ้นยอมรับกับโชคชะตา ผู้ชายคนนั้นรักจิ้งจอกตัวนั้น แต่จิ้งจอกต้องการที่จะกลับไปมีชีวิตดังเมื่อก่อน นางก็เลยแอบหนีออกไป และกลับเข้าไปในป่า ลูกสาวของชายผู้นั้นไปพร้อมกับนางด้วย ถึงแม้ว่าจิ้งจอกจะกลับเข้าป่าไปแต่ยังเอาลูกสาวเข้าไปด้วย นางน่ะจิตใจดี ท้ายที่สุดแล้วก็พาเด็กคนนั้นกลับสู่อ้อมกอดของพ่อของเด็ก นางจิ้งจอกมีชีวิตท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่เต็มไปด้วยผู้ล่าและเหยื่อ นิสัยของนางเปลี่ยนไปเป็นคนเข้มแข็งกลัวที่จะโดนทำร้าย ชายผู้นั้นได้รับรู้ถึงความรู้สึกในใจของจิ้งจอกสาวตัวนั้น เขาหวังอยากให้นางมีชีวิตเป็นตัวของตัวเองไม่ต้องอดกลั้นไม่ต้องแข็งแกร่งเกินไป เพราะเขารู้ว่าจิ้งจอกตัวนั้น แท้จริงแล้วในใจของนางอ่อนแอมาก ใครๆก็บอกว่าการเป็นกษัตริย์นั้น ต้องอยู่เหนือชีวิต ทุกชีวิต แต่ว่าข้า ไม่อยากเป็นกษัตริย์แบบนั้นเลย
หม่อมฉันเป็นจิ้งจอกตัวไหน ตัวที่เจอตอนที่ล่า หรือตอนที่นำกลับมาด้วย
เจ้าไม่ใช่จิ้งจอก เจ้าเป็นผู้ปกครอง ผู้ปกครองของข้า ตอนนี้ เจ้าตอบข้าได้หรือยัง อยู่กับข้า จะมีความสุขไหม มีหรือเปล่า
เพคะ เป็น
มีอะไรฝากข้าไปบอกก็ได้ คืนนี้ท่านอ๋องคงไม่มีเวลาออกมาพบท่านหรอก
ได้ยินว่าพระชายาประชวรหนักข้าเลยมาเยี่ยมนางนางเป็นไงบ้าง
โอ้ยท่านอย่าห่วงไปเลย ตอนนี้ท่านอ๋องทรงดูแลพระชายาเป็นอย่างดี
ท่านอ๋องดูแลนางด้วยพระองค์เองเลยเหรอ
ใช่แล้ว <laughs> เออ จะบอกให้นะไม่เคยเห็นท่านอ๋องจะเอ็นดูพระชายาองค์ไหนขนาดนี้เลยนะ <laughs> แต่ตอนนี้กลับเป็นเช่นนี้ดูท่าท่านอ๋องคงไม่มีเวลามาพบท่านหรอก
ลำบากท่านกงกงแล้ว
โอ้ยอย่าเกรงใจเลย
ข้าลาละ
เชิญ
พี่จินเช่
พี่จินแช่
นายท่านไม่ได้ทานเหรอ
ไม่ได้แตะต้องเลยเจ้าค่ะหลายวันมานี้นายท่านอารมณ์ไม่ดีไม่ยอมทานอะไรเลย
อืม ให้ค่ะ
เออเออ พี่จินแช่นายท่านมาอยู่ในห้องหนังสือ
งั้นเข้าไปไหนล่ะ
เออคือว่า
ซื้อมาแล้ว แล้วทำไมตอนนั้นถึงไม่มาให้ข้าล่ะ
อาจจะไม่ทันได้ให้ ถ้าไม่ได้ให้เอง
ก็ไม่ถือว่า มันเป็นของขวัญของข้า
นายท่านยังลืม ท่านพี่ไม่ได้ใช่หรือไม่ นายท่าน ตั้งแต่ท่านพี่เข้าวัง นางก็ได้รับพระเมตตาจากท่านอ๋อง ได้ยินว่าเขาสองคนรักกันมาก
พอได้แล้ว จินเช่ ทำไมเจ้าเปลี่ยนไปล่ะ ชอบนินทาเรื่องของคนอื่น นี่ไม่ใช่จินเช่ที่ข้าเคยรู้จักนี่นะ
ใจของนายท่านไม่เคยมีจินเช่ ข้าไม่เคยได้อยู่ในใจของท่านเลย ในใจท่าน มีแต่ท่านพี่เท่านั้น
หยุดพูดเหลวไหลได้แล้ว
เขาไม่ได้พูดเหลวไหล ถ้าเกิดข้าพูดผิด ทำไมทุกวันนี้นายท่านถึงไม่มีความสุขทำไมนายท่านถึงกินไม่ได้นอนไม่หลับล่ะ
จินเช่ เจ้าเลิกคิดอะไรพันที่สักที ข้าผิดต่อนางเอง ข้าไม่ควรส่งนางเข้าวังไป แต่เรื่องนี้ข้าจนปัญญาจริงๆ ตอนนี้ ข้าไม่อยากเสียเจ้าไปอีก
ไม่ ข้าต่างหากที่ผิดต่อนาง ทุกอย่างเป็นความผิดของข้าเอง ทำให้ท่านไม่มีความสุข แล้วก็ทำให้ท่านพี่ไม่มีความสุข ทุกอย่างข้าเป็นคนเริ่มมันเอง ในเมื่อทุกอย่างเป็นความผิดของข้า งั้นทั้งหมดนี้ควรจะเป็นข้ารับผิดชอบ
เป็นไง
ท่านอ๋องมีราชกิจต้องทำอีกมากงั้นหม่อมฉันกลับตำหนักก่อน
เออ ไม่เป็นไรหรอก เจ้านั่งนี่เถอะ
ท่านอ๋องทรงงาน
นายท่าน ข้าจะไม่อยากแต่งกับท่านได้อย่างไร นายท่านนายท่าน ข้ากลัว ใจข้ากลัวจริงๆข้า ข้าไม่รู้ว่าท่านรักข้าหรือว่าท่านพี่กันแน่ ข้าอยากให้นายท่านรักข้าด้วยใจจริง
ข้าอยาก ข้าอยากแต่งงานกับเจ้าจริงๆ เป็นของข้า และเป็นของข้าตลอดไป ท่านอ๋อง
ยินดีด้วย
ยินดีด้วยยินดีด้วย
ยินดีด้วยยินดีด้วย
วันนี้วันดี
ยินดีด้วย
วันมีมงคล
โอ้ยินดีด้วยยินดีด้วย
หนึ่งคำนับฟ้าดิน สองคำนับผู้ใหญ่ คำนับซึ่งกันและกัน
ยินดีกับใต้เท้าด้วย
ยินดีด้วยยินดีด้วย
อิงเกอร์ยินดีกับเจ้าด้วย ได้ที่พักพิงที่ดี ต่อไป ข้าก็หายห่วง
ท่านอ๋องนานๆจะเสด็จมาไม่ประทับต่อยหน่อยเลย
ไม่ละ ข้ายังต้องไปร่วมงานของอดีตเสนาอีก
โอ้จริงด้วยสมควรอยู่อดีตเสนาเป็นคนสนิทของท่านอ๋องท่านอ๋องควรจะมอบความกรุณาให้
ทุกคนที่เคยทำงานให้กับราชสำนัก ล้วนเป็นคนที่มีบุญคุณกับข้า และตระกูลของเรา
รับทราบแล้ว ผู้หญิงข้ากับพระชายาอยากพูดคุยกันไม่ทราบว่า
ครั้งหน้า
งั้นก็ดีละ พวกเจ้าสองคนนานๆเจอกันทีเจ้าก็อยู่ต่อเถอะ
แต่พระวรากายท่านอ๋องไม่สู้ดีหม่อมฉันไม่อยู่ข้างกายคงอดห่วงไม่ได้
ไม่เป็นไรหรอก ห่างกันแค่ครึ่งวันเท่านั้นเอง กลางคืนเจ้าก็กลับมาแล้ว
แต่ว่า
เอาละ ตามนี้นะ จะอยู่ต่อเถอะ แต่ว่า จะต้องรีบกลับมานะ วันนี้เป็นวันมงคลของที่นี่ เจ้าก็อย่าฉุดรั้งเจ้าสาวของเขาให้อยู่กับเจ้านานล่ะ
ดูท่านสิ หม่อมฉันจะไม่รู้ประสาขนาดนั้นเชียวเหรอ
<laughs> เจ้านี่เก่งนะเข้าใจอะไรง่ายดี ชายาของข้าเก่งที่สุดแล้ว
น้อมส่งท่านอ๋อง
ผู้หญิงอยู่ไหน
อยู่ในห้องของนาง
ใต้เท้าให้จินเช่มารอก่อน มีเรื่องอันใด
อิงเกอร์
ข้าไม่ใช่อิงเกอร์ ข้าเป็นพระชายาคนที่เก้าของท่านอ๋อง จินเช่
อิงเกอร์
อิงเกอร์ที่ใต้เท้ากำลังพูดถึง ตายไปแล้วเมื่อสี่เดือนก่อน และสี่เดือนก่อนได้เกิดข้าขึ้นมาใหม่ ข้าไม่ใช่อิงเกอร์ ใต้เท้าคนที่ท่านแต่งงานด้วยวันนี้ ถึงจะเป็นอิงเกอร์
สิ่งนี้ ข้าเจอมาที่ห้องของเจ้า ได้ยินว่า เจ้าต้องการมอบมันเป็นของขวัญให้กับข้า เจ้าเกลียดข้า
กลัวว่าจะไม่ทันวัน ข้าทำตาม สิ่งที่ท่านต้องการสำเร็จแล้ว ท่านก็ได้แต่งงานกับจินเช่ ข้าไม่ติดค้างท่าน ท่านเอง ก็ควรเอาลูกแก้วสาบานคืนให้ข้า
ข้าคืนแน่ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ เจ้าก็รู้นี่ ว่าลูกแก้วนั้น มันเป็นการผูกสัมพันธ์ระหว่างเราสองคน ข้ายังทำใจให้เจ้าไม่ได้
ไม่น่าขำไปหน่อยเหรอ ท่านทำทุกอย่างเพื่อให้ได้จินเช่มา เพราะฉะนั้น ห้ามรังแกนาง
ข้ารู้ ว่าเจ้าเกลียดข้า เพราะข้าทำร้ายเจ้า